สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นันนี่พาทุกคนออกนอกพื้นที่มาไกลนิดนึงนะคะ หลังจากมีลูกเพจท่านหนึ่งทักท้วงมาว่าทำไมนันนี่อัปเดตแค่กทมไม่ไปที่อื่นบ้าง วันนี้น้องจัดให้แล้วนะคะ <laughs> จริงๆ ถ้าติดตามช่องจะเห็นว่านันนี่ก็พาไปที่อื่นบ่อยอยู่นะคะ ได้ดูคลิปน้องครบทุกคลิปไหมเนี่ย น้อยใจจัง เอาล่ะ เข้าเรื่องของเรากันดีกว่า วันนี้นันนี่พาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีค่ะ ถือโอกาสมาเยี่ยมเพื่อนด้วย <laughs> หยอกๆนะคะ เข้าเรื่องจริงๆแล้วค่ะ วันนี้นันนี่พาทุกคนมาอัปเดตโครงการใหญ่อีกโครงการของประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ เราอยู่กันที่โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเหนือ ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ ที่กำลังชมอยู่ในคลิปคือสถานีลพบุรี2 ใหญ่มากค่ะทุกคน ในอนาคตสถานีลพบุรีจะมีให้บริการทั้งสถานี 1 และสถานี 2 ค่ะ ปังมาก โดยสถานีลพบุรี 2 ตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข 366 อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี รูปแบบสถานีก่อสร้างเป็นสถานีลอยฟ้าขนาดใหญ่ ซึ่งสถานีแห่งใหม่นี้ตั้งอยู่ห่างจากสถานีเดิมเพียง 9 กิโลเมตรค่ะ และในอนาคตที่ดินโดยรอบจะถูกพัฒนาให้เป็นเมืองใหม่ เป็นโอกาสอันดีที่จะได้ขยายเมืองลพบุรีให้มีโอกาสเติบโตออกมาบริเวณย่านนี้ค่ะ สำหรับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเหนือช่วงลพบุรีปากน้ำโพ เป็นโครงการเพิ่มขีดความสามารถของระบบขนส่งทางรางของไทย ระยะทางตลอดโครงการ 145 กิโลเมตร มีสถานีทั้งหมด 20 สถานี งบประมาณก่อสร้างประมาณ 21,467 ล้านบาท โดยได้แบ่งงานก่อสร้างรถไฟทางคู่ออกเป็น 2 สัญญาค่ะ และมีงานติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคมรวมอยู่ด้วย พามาดูรายละเอียดของสัญญาทั้ง2สัญญากันค่ะ สัญญาที่ 1 ช่วงบ้านกับโคกกระเทียม จุดเริ่มต้นอยู่บริเวณสถานีบ้านกับจังหวัดสระบุรี จะเป็นการก่อสร้างเส้นทางรถไฟเลี่ยงออกมาจากเมืองลพบุรีค่ะ โดยใช้พื้นที่ทางหลวงหมายเลข 366 และพื้นที่เวนคืนใหม่บางส่วนในการก่อสร้าง มาสิ้นสุดที่บริเวณสถานีโคกกระเทียมจังหวัดลพบุรี มีระยะทางรวม 29 กิโลเมตร ก่อสร้างเป็นทางรถไฟยกระดับยาว 23 กิโลเมตร เป็นทางรถไฟทางคู่ยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ตบมือค่ะทุกคน และสร้างเป็นทางรถไฟระดับพื้นดินอีก 6 กิโลเมตร โดยมีการปรับปรุงสถานีรถไฟเดิม 1 สถานีที่สถานีโคกกระเทียม และก่อสร้างสถานีใหม่เป็นสถานียกระดับ 1 สถานีคือสถานีลพบุรี 2 มูลค่าก่อสร้างสัญญาที่ 1 อยู่ที่ 10,050 ล้านบาท เริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2561 โดยบริษัทยูนิคเป็นผู้รับจ้างดำเนินงานก่อสร้างค่ะ ส่วนสัญญาที่ 2 ช่วงท่าแคปากน้ำโพ มีระยะทางตลอดโครงการ 116 กิโลเมตร เริ่มต้นที่บริเวณสถานีท่าแคจังหวัดลพบุรี โดยจะทำการก่อสร้างตามแนวเส้นทางรถไฟเดิมที่มีอยู่ จนไปสิ้นสุดที่บริเวณสถานีปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ โดยมีงานก่อสร้างสถานีใหม่เพิ่มขึ้นเป็น 8 สถานี และงานปรับปรุงสถานีเดิมอีก 10 สถานี มีงานก่อสร้างย่านเก็บกองและขนถ่ายตู้สินค้า 1 แห่ง รวมทั้งงานก่อสร้างอาคารศูนย์ควบคุมการเดินรถ CTC 1 แห่ง มูลค่าก่อสร้างในสัญญาที่ 2 ประมาณ 8,649 ล้านบาท โดยเริ่มก่อสร้างมาแล้วตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2561 บริษัทยูนิคเป็นผู้รับจ้างดำเนินงานเหมือนเดิมค่ะ ส่วนโครงการจัดหาและติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม ได้ลงนามว่าจ้างกิจการร่วมค้า BTUN เป็นผู้ดำเนินการ ในโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ วงเงินงบประมาณก่อสร้าง 2,768 ล้านบาทค่ะ ทุกคนคะ วันนี้นันนี่มาเห็นกับตาบอกเลยอลังการงานสร้างมาก ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าต่างจังหวัดที่ห่างจากกรุงเทพ100 กว่ากิโลเมตรจะมีทางรถไฟลอยฟ้า เมื่อโครงการเสร็จสิ้นพร้อมเปิดใช้ ลองนึกภาพตอนนั่งรถไฟมาคงฟินน่าดูค่ะ เชื่อว่าหลายคนก็คิดเหมือนนันนี่นะคะ <laughs> ยังมีภาพอีกเยอะอย่าเพิ่งกดข้ามนะคะ เสียงอาจจะเบลอๆนิดนึงนะคะทุกคนตอนนี้ตี1แล้วค่ะ ง่วงมาก สำหรับใครที่ชมมาถึงตอนนี้nannyต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ EP หน้าจะพาไปไหนอีกต้องรอติดตามนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บาย